ก็สวัสดีนะครับ ก็พบกับช่องตลาดนัดพระเครื่องเมืองไทยอีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้จะพาท่านมาดู เหรียญเก๊แท้นะครับนะ ของหลวงพ่อคำบุนะ ดูนะครับนะ เหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับ ดูสองเหรียญนี่เหรียญไหนเหรียญเก๊เหรียญไหนเหรียญแท้นะครับนะ ใกล้เคียงกันมากนะครับนะ แต่ถ้าพิจารณาเป็นนะครับนะ เหรียญแท้เก๊ดูไม่ยากนะครับนะ ครับลองทดสอบสายตาท่านดูนะครับนะ ผมจะยังไม่บอกว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊นะครับนะ ดูแล้วก็พิจารณาดูนะครับนะ ดูด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังนะครับนะ สังเกตดูให้ดีนะครับนะ ดูขอบเหรียญนะครับนะ เอาดูดีนะครับนะ ดูเส้นยันนะปัตตลอดแล้วก็ผิวเหรียญนะครับ ผิวขอบเหรียญ ผมจะยกให้ดูใกล้ๆนะครับนะ แล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนั้นคือห่วงหูเหรียญนะครับนะ เอาท่านสังเกตได้ไหมครับ ทีนี้ท่านจะสามารถตัดสินใจว่าเหรียญไหนเก๊แท้ได้นะครับนะ ก็ลองพิจารณาดูนะครับนะ ก่อนที่ผมจะเฉลยนะนะ อ่าผมเฉลยเลยนะครับนะ เหรียญแท้คือเหรียญทางด้านขวามือเรานะครับนะ อ่าที่เราส่องนะ ด้านซ้ายมือองค์พระแต่ด้านขวามือเรานะครับนะเหรียญแท้ เหรียญจะออกสีเหลืองๆหน่อยนะครับนะ ส่วนเหรียญสีแดงเนี่ยนะครับนะ ทางด้านซ้ายมือเราหรือทางด้านขวามือของพระเนี่ย จะเป็นเหรียญเก้นะครับนะ ลองพิจารณาดูให้ดีนะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูรายละเอียดอีกทีนึงนะครับนะ ว่าเก๊ยังไงแท้ยังไงนะครับนะ เสียดายที่ เราไม่สามารถที่จะให้ดูขอบเหรียญนะครับนะ มัน ถ้าขอบเหรียญจะจบตรงนั้นเลยนะแต่ว่า ดูอย่างนี้ก็จบนะครับนะเพราะว่าผมตัดสินให้แล้วว่าเหรียญไหนแท้เหรียญไหนเก๊แล้วก็ดูนะครับนะ ดูมันจะแตกต่างกันเยอะเลยนะ แม้แต่ใบหน้านะครับนะ สังเกตดีๆใบหน้าผิวของเหรียญนะ สีผิวของเหรียญนะ เพราะฉะนั้น ความแตกต่างของทองแดงนะครับนะ คือ ของวัดเนี่ยเขาผสม มวลสารออกมาเป็นทองแดงก็จริงนะครับนะ แต่เหรียญเก๊เนี่ยก็มาผสมทำเป็นทองแดงเหมือนกันแต่ว่า สีของเนื้อเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ นี่นี่ง่ายๆนะครับนะส่วนรายละเอียดลึกๆอีกต่างหากก็มีตำหนิชี้ตำหนิอะไรเนี่ยนะครับนะ วันหลังเดี๋ยวผมมีโอกาสผมจะ ชี้ให้ดูนะครับนะ ครับ เดี๋ยวดูนะครับนะดูรายละเอียดลึกๆนะครับนะ ที่ผม ถ่ายให้ดูรายละเอียด ต่อจากนี้ไปนะครับนะ เรามาดูความแตกต่างของสองเหรียญนี้นะครับนะ ดูด้านหน้าครับ ที่สังเกตง่ายๆก็คือผิวสีของเหรียญนะครับนะ ความใหม่ หรือเก่า ผิวสีของเหรียญเนี่ย โลหะเนี่ยจะแตกต่างกันมากนะครับสังเกตเลยนะครับนะ เหรียญทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะออกแดงเลยนะครับนะ ส่วนเหรียญทางด้านขวามือนี่จะเหลืองเหลืองหน่อยๆนะครับนะมองดูจะเป็นสีสีที่แตกต่างกัน นะ ดูกันชัดๆนะครับ ดูรายละเอียดของยัน แล้วกูดูลายขอบข้างนะ ดูขอบข้าง จะใกล้เคียงกันนะครับนะ นี่ดูในรูปนะครับนะ แต่ถ้ายิ่งดูตัวจริงนะมันจะแตกต่างกันนะเห็นได้ชัดเลยนะการเจาะห่วงหูนะครับนะ แล้วก็ผิวเหรียญนะ แตกต่างกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนะ ดูจะให้ดูห่วงหูชัดๆ เนี่ยผมจะให้ดูห่วงหูทั้งสองห่วงชัดๆดูรายละเอียดนะครับนะขอบด้านหลังดูพื้นด้านหลัง ดูให้ดีนะครับนะ ความแตกต่างกันนะ ดูเส้นยันนะครับนะ หรือว่าเส้นข้าวปุ้นนะครับก็ดูให้ดีนะครับนะ พยายามดูใจเย็นๆนะครับนะอย่ารีบร้อนนะครับ ลองพิจารณาดูการตัดดูขอบเหรียญดูปิ้นเนี่ยความแตกต่างมันมีเยอะเลยนะครับนะถ้าเราละเอียดจริงๆนะครับนะ ดูดูยันอ่ะ ดูเส้นยันของ ยันนะปัดตลอดนะครับนะ ดูความแตกต่าง เนี่ย ถ้าสังเกตดีๆนี่จะแตกต่างนะครับนะ เห็นหลายจุดเลยนะครับนะ มองดูพยายามมองดูนะครับนะ มองดูให้ดีนะครับนะ อันนี้ เป็นสิ่งสันนิษฐานได้แล้วก็พิจารณาได้นะครับนะ สองเส้นเนี่ยนะครับนะ ดูขอบด้านล่างนะครับความเรียบร้อยของเหรียญนะครับนะ ถ้าพิจารณาให้ดีเนี่ย เห็นแน่นอนนะครับนะ เพราะฉะนั้นการดูพระเนี่ยต้องใช้ความละเอียดนะครับนะ ใช้ความพิถีพิถัน ถ้าใครได้เห็นเหรียญจริงเนี่ย ยิ่งจะเข้าใจนะครับนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องเหรียญเนี่ยสำคัญนะครับนะต้องดูนะครับนะ ทีนี้มาดูใบหน้านะครับนะ ถ้าเราสังเกตให้ดี ก็ใกล้เคียงนะครับนะ ใบหน้า ฟอนต์ตัวหนังสือใกล้เคียงมากนะครับนะส่วนนี้ดูยากครับ แต่ถ้าคนดูเป็นจะมองเห็นเลยนะครับนะ พื้นผิวของเหรียญนะมันจะแตกต่างกันครับ เส้นเกลียวเชือกพื้นผิว พวกนี้แตกต่างกันเยอะนะครับนะห่างกันเยอะ ถ้าเราพิจารณาให้ดีนะครับนะ เพราะฉะนั้นการตัดสิน พระแท้เกเนี่ยมันถ้าคนเป็นแล้วมันถึงไม่ยาก ตอนแรกอาจจะยากครับ ตอนแรกที่ผมยังไม่เข้าใจนะครับนะการเรียนรู้เนี่ย มันก็ยากครับยากจริงๆนะครับ ก็บอกได้เลยว่ายากนะครับนะ มันเหมือนกันหมดอะนะครับนะ แต่ถ้าเราจำ ง่ายๆนะครับถ้าเป็นเหรียญ สีเหรียญเนี่ยจะแตกต่างกันครับนะ ผิวของเหรียญคือโลหะ ที่ผสมออกมามาทำเนี่ยมันแตกต่างกันครับ ไม่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าส่วนผสม ไม่ได้ทำไม่ได้เอา โลหะชิ้นเดียวกันมาทำนะครับ เอามาผสมโลหะขึ้นมาใหม่ครับเพราะฉะนั้น มวลสารต่างๆหรือสัดส่วนมันจึงไม่เท่ากันนะครับนะ สำหรับ เอฟ ซี นะครับนะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาชมนะครับนะ คลิปนี้ ก็จะฝากไว้กับท่านแค่นี้นะครับนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ครับ ในการที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ให้กับท่าน ได้รับชมก่อนเพื่อนเลยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ ก็จะถือโอกาสลาท่านนะครับนะ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ